นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย อืม ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย
Yummy.
เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนฉันแล้ว โทษทีมีอา ฉันรอไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย อืมฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไงฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้วหรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่าค่อยยังชั่ว เออแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วกแล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะเก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไมโอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้วฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้วเทลงใส่ถ้วยด้วยช้อนนี้ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โหนี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะแค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิเราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้วออกมาเยี่ยมเลย อืม อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้งฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อยฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะอย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูกฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รองสงสัยจังรสชาติจะออกมาเป็นยังไงฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลยแต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อมันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญและช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ แล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อืม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก
All right.
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอกเพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว อ้าว สวยจัง ฉันชอบที่นี่ และนี่คือน้ำพุช็อกโกแลต พวกเธอพร้อมที่จะสู้เพื่อมันไหม ฉันขอเตือนพวกเธอว่ามันจะไม่ง่าย พวกเธอต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ ดีมาก เริ่มได้ดี ฉันจะจับเวลาและโชคดีนะทุกคน ก่อนอื่นต้องหยิบสีขึ้นมา มันไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดเลย แต่ฉันทำได้ ตอนนี้ก็เริ่มสาดได้ เธอนี่อ่อนจัง เราเริ่มกันตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะตามพวกเธอให้ทัน ฉันว่าฉันวาดได้ดีเลย มันดูกันว่ามีอาวาดไปถึงไหนแล้ว ตัวฐานพร้อมแล้วแต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันดูแปลกๆ ฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องวาดยังไงให้สวยๆ ฉันต้องใช้ปากกาเมจิก พวกเธอเห็น skill การเปิดฝาของฉันไหม ความคิดดีนี่มีอา ถ้าแบบนี้เธออาจจะชนะฉันได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจนนิเฟอร์ล้มลงไป ฉันก็แค่อยากเปิดฝาปากกาเมจิกของฉัน กันนะ มีอาล้ำหน้าฉันไปอีกขั้นแล้ว เธอกำลังวาดน้ำพุสวยๆ ฉันจะทำยังไงดี ขนนกธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยได้ เอาไม่นะ ฉันกำลังจะจาม
Oh no!
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปของฉัน มันเต็มไปด้วยสี เจนนิเฟอร์เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เคทเธอกำลังหัวเราะอะไรยะ เอานี่ไป มีอาทำไมเธอถึงพ่นสีใส่ฉันน่ะ นี่มันตลกสุดๆ แต่ถ้าพ่นใส่งานของเธอยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เจนนิเฟอร์เธอมองอะไรน่ะ เธอก็อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม ฮ่าน่าจะถึงเวลาแล้ว ใช่ โชคดีไป งั้นมาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไร มีอาทำภาพของหนูพัง ฉันรู้ว่าครูต้องไม่ชอบแน่ๆ ฉันว่างานของฉันก็ไม่ได้เลิศเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นเพราะเจนนิเฟอร์ สาวๆ พวกเธอทำให้ฉันผิดหวัง มันแย่มาก ฉันมั่นใจว่าครูต้องชอบงานของฉัน เอาจริงๆ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะเจนนิเฟอร์ เธอชนะ เอาน้ำพุไปเลย เยี่ยม รางวัลใหญ่เลย อิจฉาไปเถอะพวกเธอ ฉันอยากลองน้ำพุช็อกโกแลตมานานแล้ว และตอนนี้ฝันก็เป็นจริง Oh my god. เราไม่ควรนั่งดูเฉยๆนะ ต้องขโมยช็อกโกแลตจากเธอ เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกินมันหมดซะก่อน ความคิดบรรเจิดมากมีอา อร่อย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เราช่วยเธอกินน่ะสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอเสนอรางวัลถัดไป น่ารักใช่ไหมะ โอ้ใช่เจ้าหมาน้อย มานี่มาบัดดี้ โอ้ว้าว นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เราต้องวาดรูปอึเหรอ มีอา เธอฉลาดมาก เก่งมาก ใช่ ดูเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ฉันไม่อยากวาดมันเลย แต่ฉันต้องพยายามดู ก็ไม่มีทางเลือกนี่ อีกอย่างฉันว่ามันง่ายมาก ก็นะฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวหน่อยแล้ว ฉันว่าวาดด้วยเท้าเป็นความคิดที่ดีกว่าการวาดด้วยมือ กลิ่นเน่ามาจากไหนน่ะ อีมีอา เยี่ยมฉันกำจัดคู่แข่งไปได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เริ่มวาดรูปได้ นี่คือโอกาสที่ฉันจะเอาชนะเพิ่มขึ้นอีกทุกนาที แต่แค่เพิ่มความพยายามลงไปนิดหน่อย เออมีอาเริ่มวาดไปไกลแล้วแต่ฉันยังหยิบสีขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เย้หยิบได้สักที ฉันใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที อ๋อ ฉันทำมันหลุด มันอยู่ไหนนะฉันอยากได้อันนี้ ช่างเถอะงั้นฉันเลือกสีอื่นก็ได้ โอ้ยหยิบไม่ได้สักที อะไรกันเนี่ย มีอาเกือบจะเสร็จแล้ว เวลาหมดแล้วหยุดงานของพวกเธออยู่ที่ไหนกันเอาไม่นะฉันยังวาดไม่ถึงไหนเลย ส่วนฉันวาดเสร็จแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ชอบมัน ดูธรรมดาธรรมดามาดูกันว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามหนักมาก ฉันเห็นแล้วดีมากมีอา นี่มันกี่โมงแล้วนะเหมือนฉันจะนอนมากเกินไป ถึงเวลาแล้วเหรอ เอาล่ะครูเห็นงานของทุกคนแล้วและเคทแพ้ โอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะเป็นเพราะมีอา แล้วฉันจะกินอืดได้ยังไงกัน
Oh my god.
เย้น่าเสียเอียนสุดๆฉันไม่อยากกินเลย
Wait a minute.
โอ้หวานจังนี่มันช็อกโกแลต ให้ฉันกินทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ อร่อย เออจะทำอะไรนะพอได้แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ฉันรู้สึกจะอ้วก หันหน้าหนีดีกว่า บางทีเธออาจจะอยากลองก็ได้ ตามใจ และนี่คือเจ้าตัวน่ารักอีกตัว ขนปุยน่ารักจัง นั่งลงเจ้าตัวน้อยเราคงต้องรออีกหน่อยให้สาวๆได้เริ่มทำงานกัน และก็นะพวกเขาต้องวาดลงบนหน้าของตัวเอง เริ่มได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้เราเกิดมาคู่กัน ฉันว่าแต่งหน้าเหมือนแมวต้องเข้ากับฉันสุดๆสีขาวไม่มีประโยชน์เลยใช้สีน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมสดใสสุดๆเลยนี่แหละที่ฉันต้องการตอนนี้ก็แต่งตา เธอทำได้ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะเข้ากับฉันเหมือนกัน พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอกดูนี่ซะก่อน ฉันจะใช้กระจกช่วยในการวาดรูปง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ก็ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้สินะว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันสนุกนะ ฉันด้วย อะไรนะเธอใช้กระจกเหรอ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วเธอผลักฉันทำไมมิอา ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขี้โกง จริงด้วย เธอต้องให้บทเรียนนางสักหน่อย นางจะได้ไม่ทำผิดกฎอีก เคท เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก โทษที อย่านะ หยุด มีอาขอร้องล่ะ งานฉันเละไปหมดเลย Oh my god. ทำไมกัน ฉันพยายามหนักมากเลยนะ เธอจะได้ไม่ทำผิดกฎอีกไงล่ะ
Wait a minute.
ดูเหมือนว่ามีอามั่นใจว่าเธอต้องชนะแน่ๆ ฉันไม่ชอบเลย นี่มีอาให้ฉันช่วยไหม ดูเหมือนว่างานของเธอยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มันเอง เกิดอะไรขึ้น เธอกำลังทำอะไรนะ แล้วฉันดูเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ขึ้นเป็นกองเลย ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้ว เยี่ยมไปเลย เพราะเวลาได้หมดลงแล้ว เจ้าตัวน้อยอย่ามองทางนี้ ไม่มีอะไรน่ามองเลย งานของฉันเป็นไงคะ ยิ่งแย่ไปใหญ่ จริงเหรอ แต่เจนนิเฟอร์แก้ทุกอย่างให้แล้ว เธอหลอกฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ดูเหมือนมีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่ เจนนิเฟอร์ชนะ งั้นไปหาเธอเลย เย้ ฉันทำได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน มานี่เลย ฉันจะกอดแก ทำไมจู่ๆฉันอยากจาม ฉันจะจาม ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์จะเป็นภูมิแพ้ ยิ่งดีเลย งั้นเราก็เอาเจ้าเหมียวไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ใช่ ไปพักก่อนสิ ว้าว ซอสเต็มไปหมดเลย เธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากำลังจะวาดอะไร ถึงเวลาแสดงให้ดูว่าพวกเธอต้องทำอะไร อีปลาสดตัวเบ้อเร่อเลย ฉันว่าไม่มีใครอยากได้มันแน่ๆ งั้นก็พยายามให้มากขึ้นจะได้ไม่เป็นคนที่แย่ที่สุด และซอสก็คือสีของพวกเธอ โชคดีนะทุกคน ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะมิอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนนิเฟอร์ดูทางนี้ก่อนสิ เธอกำลังทิ้งขยะบนหน้าของฉัน โอ๊ะโทษที ฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ เกินไปแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำอีก ถึงเวลาวาดรูปของฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะ ซอสมะเขือเทศ ดูสดใสสุดๆ มันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันจะใช้มันนี่แหละ ฉันชอบสีเหลืองมากกว่า ฉันจะใช้มัน ดูสิว่ามันมีสีสันสดใสขนาดไหน แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ วาดรูปด้วยซอสนี่สนุกมากเลย แย่จังที่มันหมดเร็วมาก คงต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มัสตาร์ด เยี่ยมเลย คนละเฉดสีกันแต่ฉันก็ชอบนะ และฉันจะใส่ซอสมะเขือเทศตรงกลาง สีเข้ากันสุดๆ ไม่มีใครมาบอกว่าแย่แน่นอน ว้าว มีอาว่าจะเสร็จแล้ว ใช่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดเดียว ดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวคิดซะแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันจะวาดลงไปพร้อมๆกัน แถมยังประหยัดเวลาด้วย แต่กลิ่นหอมน่ากินจัง ทนไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยฉันต้องลองชิมนิดนึง อืม อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ฉันต้องการซอสเพิ่ม ฉันหยุดความหิวไม่ได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะเจนนิเฟอร์ ตั้งสติหน่อย ไม่งั้นเธอจะไม่เหลือซอสให้วาดนะ เรียบร้อยฉันวาดเสร็จแล้ว โอ้ไม่นะ มันหล่นลงบนงานของฉันจังๆเลย ซวยสุดๆ ฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอนะ แต่มันหมดเวลาแล้ว ฉันลืมไปสนิท หมดเวลา หยุดได้ อร่อยโมไม่นะ ฉันยังไม่ได้วาดเลย ฉันทำอะไรลงไป นี่มันล้มเหลวสุดๆ มีอามีงานที่สวยมาก ฉันต้องแพ้แน่ๆ แต่มันยังไม่จบนะ โทษทีค่ะ พอดีซอสหกใส่งานนะ ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะสลับภาพของพวกเราอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าคนอื่นมีอะไรอีก นี่ปลาของหนู สวยใช่ไหม เถียงไม่ได้เลย แล้วปลาของหนูล่ะชอบไหม นี่มันกระดาษเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันถูกเจนนิเฟอร์โกง เธอเปลี่ยนรูปของเรา มันพิสูจน์ไม่ได้สักหน่อย งั้นเธอต้องกินปลาแล้วล่ะมีอา กินให้อร่อยนะ ฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลย เหม็นมาก เธอทำอะไรไม่ได้แล้ว เธอต้องกิน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แล้วถ้าฉันเผามันล่ะ ฉันว่าแบบนี้จะกินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าที่เผาใช้งานไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ใช่เลยโทษทีนะเจนนิเฟอร์มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เอาจริงๆเธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ ช่างเถอะ ว้าว ปลามันดูน่ากินมากเลย ฉันคงไม่ปฏิเสธมันแน่ๆ ดูนี่สิ ว้าว ฉันก็อยากลอง สายไป เธอทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ปลาตัวนี้ อืม เนื้อเด้งดีจัง อร่อย